อิสลามเป็นศาสนาแห่งกฎหมายคือกฎหมายชารีอะห์ แต่กฎหมายชารีอะห์มีเนื้อความอย่างไรกันแน่ นักวิชาการมุสลิมพยายามเก็บเนื้อหาเป็นความลับ แต่เราจะเปิดเผยความลับของกฎหมายอิสลามให้คุณฟัง มาดูกันเถอะ สวัสดีทุกคนผม Al Fadi ขอต้อนรับคุณสู่ซีรีส์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นมาก ที่เราจะขนานนามว่าชารีอะห์ตัลมุดมุสลิม และเราตั้งใจเรียกชื่อนี้จริงๆแล้วคุณจะรู้เองเมื่อเราเข้าเรื่อง เมื่อผมพูดว่าเราผมหมายถึงตัวผมเอง และแขกรับเชิญสุดวิเศษที่ผมจะแนะนำในไม่ช้านี้ หัวข้อชารีอะห์ซึ่งคนจำนวนมากมักคิดว่าน่ากลัว และยังเป็นหัวข้อที่ทำให้ผู้ติดตามศาสนาอิสลามหลายคนสับสนอีกด้วย เพราะมีหลายวิธีในการตีความ และมีวิธีทั่วไปในการดูบางแง่ของชารีอะห์ที่เราจะพูดถึง เมื่อพูดถึงกฎบางอย่าง การตีความอาจแตกต่างกันไปในแต่ละแนวความคิด ไม่ว่าคุณจะเข้าใจชารีอะห์ไปแนวไหนก็ตาม ผมคิดว่าวิดีโอชุดนี้ซึ่งเรายังไม่รู้จะใช้เวลานานแค่ไหน จะเป็นซีรีส์ที่มีพลังมหาศาล เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และให้ความรู้อย่างมากกับทั้งสองฝ่าย สำหรับผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับกฎชารีอะห์ และสำหรับผู้ที่อาจคิดว่าพวกเขารู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับกฎชารีอะห์อยู่กับผมที่นี่ในฐานะพี่ชายที่รักเขาชื่อ Lloyd De Jongh ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่จะแนะนำให้คุณรู้จักกับเขาในตอนนี้ และที่จะร่วมงานกับเขาผ่านวิดีโอชุดนี้อีกด้วย คุณลอยขอบคุณมากที่สละเวลาจากตารางงานที่ยุ่งๆของคุณ ผมรู้ว่าคุณยุ่งแค่ไหนถือว่าเป็นเกียรติจริงๆที่คุณมาอวยพรเรา โดยให้ความรู้หัวข้อที่สำคัญมาก และสิ่งที่ผมชอบคือผมชอบพาคนอย่างคุณที่อย่างน้อย ไม่ใช่อดีต มุสลิมอย่างผมไม่ใช่อาหรับอย่างผม เพราะผมต้องการแสดงให้คนเห็นว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้สำคัญเพียงใดแม้คุณไม่ใช่ผู้ติดตามศาสนาอิสลามหรืออดีตมุสลิม หรือไม่ใช่แม้แต่ผู้พูดภาษาอาหรับ เพราะมีแหล่งข้อมูลที่เยอะพอสมควรที่พูดถึงหัวข้อนี้เป็นเพียงเรื่องของการทำความเข้าใจ และนี่คือเหตุผลที่คุณมาอยู่กับผมวันนี้
ขอบคุณ Al Fadi ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาอยู่ที่นี่
ขอแนะนำตัวนะครับ และคุณทำอะไรอยู่ เป็นภาพรวม
ผมชื่อ Lloyd De Jongh ผมเป็นชาวแอฟริกาใต้ ผมย้ายไปดูไบปี 2007 ผมอาศัยอยู่ในตะวันออกกลางเป็นเวลา 11 ปี ผมเคยเดินทางไปทั่วตะวันออกกลางอย่างกว้างขวาง ผมทำงานในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ ในขณะที่ผมอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่ในช่วงเวลานั้น ผมได้ทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับกองทัพบก รัฐบาล ตำรวจ ตลอดจนอุตสาหกรรมเพื่อป้องกันการก่อวินาศกรรมเพื่อป้องกันการทำลายโครงสร้างพื้นฐานชาติ และแน่นอนปกป้องอันตรายต่อผู้คน เช่นปกป้องสถานที่เช่น พรมแดนที่สำคัญป้องกันการบุกรุกที่อยู่อาศัย VIP หรือสิ่งต่างๆ เช่น การปกป้องโรงไฟฟ้า ฐานทัพอากาศและอื่นๆ ผมทำงานกับการออกแบบพื้นที่กว้างระยะไกลๆ ระบบรักษาความปลอดภัยมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ผมจึงได้เดินทางไปยังฮอตสปอตทั้งหมด โดยให้ความช่วยเหลือและป้อนข้อมูล ผมใช้เวลามากมายกับทหาร ผมสนิทกับคนในตะวันออกกลางมาก เพราะผมจะไปทำภารกิจที่นั่น คนดีๆมากมายหลายคน และผมก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมมากมายเช่นกัน แต่ผมก็ยังมีคำถามมากมายที่ผมต้องการศึกษา และในที่สุดผมก็ศึกษามันอย่างลึกซึ้ง
วิเศษมากเมื่อพูดถึงเรื่องชารีอะห์ มีคนแนะนำชื่อของคุณหลายครั้ง ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณได้อุทิศเวลาทำพันธกิจนี้มากมาย เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ทำไมคุณถึงสนใจกฎชารีอะห์และคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในหัวข้อนี้ได้อย่างไร
มันมีหลายปัจจัยจริงๆ มีมากกว่าหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมมองข้ามการบรรยายมาตรฐานของอัลกุรอานและหะดีษ เพราะมันมีความสับสนอยู่เสมอ วนไปวนมา อัลกุรอานมีโองการหนึ่งที่กล่าวว่า A และอีกโองการหนึ่งที่กล่าวว่า B แค่เวียนไปเวียนมา ผมรู้สึกว่าผมจำเป็นต้องเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเบื้องหลังทั้งหมด ผมเลยตัดสินใจที่จะศึกษาออนไลน์หลักสูตรต่อต้านการก่อการร้าย เพราะผมทำงานอยู่ด้านนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรียนในมหาวิทยาลัยสิ่งที่ผมเรียนรู้คือคณะทั้งหมดกลัวที่จะพูดคุยกันเมื่อเราพูดถึงเรื่องการก่อการร้ายอิสลาม พวกเขาปฏิเสธที่จะหารือเกี่ยวกับการก่อการร้ายของอิสลาม เราสามารถพูดถึงผู้ก่อการร้ายชาวพุทธได้ พูดถึงผู้ก่อการร้ายชาวคริสต์ได้ พวกเขายินดีที่จะเจาะลึก และวิจารณ์และอะไรอื่นๆอีกด้วย แต่เมื่อพูดถึงอิสลาม และตอนนั้นไอซิสก็กระฉับกระเฉงมาก เขาก็จะพูดว่าใช่ไอซิสไม่ใช่มุสลิมจริงๆ ดูสิดูกระรอกนั้นซิโอเคนะพวก มาคุยพุทธศาสนากันเถอะ ผมคิดว่าแปลกมากนะครับ ผู้อำนวยการคณบดีสถาบันการศึกษาก็ปฏิเสธที่จะร่วมอภิปรายเกี่ยวกับกลุ่มภราดรภาพมุสลิม ตอนนั้นผมทำงานอย่างใกล้ชิดกับหลายรัฐบาลทั่วตะวันออกกลาง ภราดรภาพมุสลิมเป็นปัญหาแน่นอน แต่นักศึกษาจะไม่ยอมรับว่าไอซิสเป็นอะไรอื่นนอกจากดีเท่านั้น ยังมีคนที่เรียนในหลักสูตรนั้น ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับวิชาเช่น คนหนึ่งเป็นแม่บ้านคนหนึ่งเป็นนักบัญชีเกษียณ อีกคนเป็นนักศึกษาภูมิศาสตร์ที่อายุ 19 ปี และพวกเขาจะชอบคุมการพูดคุยในแชท และพวกเขาจะบ่นทันทีถ้ามีการกล่าวถึงอิสลาม และทางคณะก็กลัวการร้องเรียน และในที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหตุโจมตีในปารีส และหลังจากความโหดร้ายนั้น ผมก็เริ่มมองหาหนังสือ และห้องสมุดที่พวกเขามี เพราะไอซิสจะระมัดระวังอย่างมากเช่นเดียวกับอัลกออิดะห์และกลุ่มอื่นๆ พวกเขามี session การปลูกฝัง ไม่เพียงแต่สอนอัลกุรอานและหะดีษเท่านั้น แต่พวกเขายังสอนชาริอะห์และมีหนังสือที่ออกมาใหม่ ซึ่งในที่สุดผมก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมัน ผมเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ในขณะนั้น และได้ค้นพบคู่มือชาริอะห์ต่างๆ ซึ่งเป็นความเข้าใจดั้งเดิมของศาสนาอิสลาม และเมื่อผมแนะนำเนื้อหานี้ให้กับกลุ่มเพื่อจะอภิปราย ผมโดนแบนในวันรุ่งขึ้น
ว้าว ครับผมแค่อยากจะบอกคุณผู้ชมของเราว่า เราได้ตัดสินใจทำวิดีโอตอนสั้นๆ และวิดีโอเหล่านี้ทุกรายการในซีรีส์ยาวๆนี้ จะใช้เวลาโดยเฉลี่ย 11-12 นาที เลยจะบอกว่าคุณลอยครับ เรามีเวลาเหลือ 5-6 นาที ที่จะใช้กับการแนะนำเรื่องนี้ เราจะพูดต่อในครั้งหน้า คุณต้องการแบ่งปันอะไรกับเราในการแนะนำหัวข้อนี้
ผมจะแนะนำสั้นๆได้สัก4สไลด์ด้วยกัน ที่เราจะดูด้วยกันและเพื่อให้ผู้ชมได้ลิ้มรสในสิ่งที่เราจะพูดและเพื่อนำไปสู่หัวข้อ โอเคถ้าเห็นสไลด์ของผม ผมให้ชื่อว่าตัลมุดมุสลิม มันคือกฎชารีอะห์เป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม คำเหล่านี้เป็นคำศัพท์ที่แตกต่างกัน ซึ่งทั้งหมดอ้างถึงสิ่งเดียวกันชารีอะห์และฟิกมีความแตกต่างอยู่อย่างไรก็ตาม โดยทั่วไปแล้วผู้คนทั่วไปแม้แต่นักวิชาการมุสลิมก็เรียกมันว่าชารีอะห์ เราจะดูความแตกต่างศัพท์นี้ด้วยกัน ผมขออธิบายต่อครับ ชารีอะห์ที่จริงเราต้องถามว่าชารีอะห์ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นความลับเพราะคนมักจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชารีอะห์ มีเขตตำรวจชารีอะห์โซนควบคุมชารีอะห์ชารีอะห์เป็นตัวเลือกเดียวสำหรับสหราชอาณาจักร ชารีอะห์จะครองโลก ชารีอะห์เป็นทางออกเดียว ชารีอะห์สำหรับสหราชอาณาจักร มุสลิมต้องการชารีอะห์ แต่ชารีอะห์นี้คืออะไร มันไม่ใช่แค่อัลกุรอาน พวกเขาไม่ต้องการแค่หะดีษสำหรับโลก พวกเขาต้องการบางอย่างที่เหนือกฎหมาย ดังนั้นคำถามคือ อิสลามเป็นศาสนาแห่งกฎหมาย แล้วเราต้องถามตัวเองว่าเช่นกฎหมายอะไรบ้าง ชาวมุสลิมกล่าวว่าอัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับ แต่เราต้องดูให้ละเอียด นี่คือหน้า YouTube ของผมในหน้าชุมชนของผม เอามาจากหนังสือที่เรียกว่าคำศัพท์ต่างภาษาในอัลกุรอานโดยอาเธอร์ เจฟฟรีย์ และผมได้จัดทำสเปรดชีตนี้เพื่ออธิบาย เพื่อแสดงรายการภาษาต่างๆ และอันที่จริงที่เห็นนี้เป็นเพียงครึ่งเดียว แล้วจะพบว่ามีมากมายมีคำศัพท์ภาษาอื่นมากมายในคัมภีร์กุรอาน จากภาษาซีเรีย อาราเมอิก ฮิบรูกรีก เอธิโอปิก และอื่นๆ แต่เราควรถามว่าทำไมถึงมีคำภาษากรีกมากมายในคัมภีร์กุรอาน ทำไมมีภาษาฮิบรูมาก และการพัฒนาของชารีอะห์ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผล ว่าทำไมอิสลามจึงซึมซับคำศัพท์ภาษาอื่นๆ มากมายเข้าไว้เป็นคำศัพท์ภาษาอาหรับ เราจะมาดูคำเหล่านี้กัน เราจะดูแหล่งที่มาบางส่วนอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษากรีกและฮีบรูที่เกี่ยวข้องกับเราในการสนทนาหัวข้อนี้ ความลับและจุดอ่อน เป็นมุสลิมจะต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันกับหนังสือหะดีษและหนังสือที่มีคำพูดและการกระทำของชาวมุสลิมยุคแรก อัลกุรอานในบริบทนี้หมายถึงงานเขียนใดๆที่อ้างบางส่วนของคัมภีร์กุรอานแม้เพียงเล็กน้อยก็ดี กฎนี้มีไว้สำหรับหนังสือทางศาสนาใดๆแม้กระทั่งตาบากัดของชารานี ซึ่งเป็นการประมวลชีวประวัติของชาวมุสลิม ข้อความนี้ได้มาจากคู่มือกฎหมายอิสลามที่นิยม และใช้กันทั่วไปมากที่สุดในโลกที่เรียกว่า Reliance of the Traveler โดยอุมดันอันซาลิก ผมจะให้ดูอีกหนึ่งประการหนึ่งที่เชื่อมโยงกัน อยู่ในบทที่เรียกว่า R8.0 เรื่องการยับยั้งคำพูดของตัวเอง กล่าวว่าจงอย่าช่วยกันในสิ่งที่เป็นบาปและเป็นศัตรูกัน อัลกุรอานซูเราะห์ 5 อายะที่ 2 ดังนั้นชารีอะห์จึงอ้างอิงอัลกุรอาน แต่ตรงนี้พูดถึงการชี้ทางผู้กระทำผิด และกล่าวว่า รวมถึงการชี้ทางให้ตำรวจและผู้ปกครองเผด็จการ เมื่อพวกเขาจะทำความอยุติธรรมและการทุจริต เช่นเหตุรุนแรงในปารีส ทำไมชุมชนมุสลิมถึงซ่อนผู้ก่อการร้ายเหล่านั้น เป็นเวลาหลายเดือน เขาไม่พูดอะไร เพราะจะเป็นการชี้ทางให้ตำรวจและผู้เผด็จการทำอยุติธรรม เพราะสิ่งที่มุสลิมเหล่านั้นทำไปถูกตามกฎหมายโดยสมบูรณ์ และตำรวจพวกนั้นขัดจังหวะพวกเขา ถือเป็นอาชญากรรมต่ออิสลาม แต่ให้สังเกตข้อ 2 การสอนปัญหากฎหมายศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้เรียนที่ไม่สุจริต คือสอนให้ผู้ที่ไม่ต้องการความรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเขา ดังนั้นมุสลิมหากพวกเขารู้จักชารีอะห์จะไม่อนุญาตให้สอนใครๆที่จะเรียนโดยไม่สุจริต เช่นผมเองไม่ได้อยากเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นมุสลิม ผมไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะเป็นมุสลิมที่ดีขึ้น ผมกำลังเรียนรู้ที่จะเข้าใจและวิจารณ์ศาสนาอิสลาม ผมใช้มันเพื่อที่จะเจาะลึกศาสนาอิสลาม ดังนั้นผมเรียนรู้ชารีอะห์โดยไม่สุจริต
ถูกต้องและสำหรับผมครับคุณลอยผมเคยเป็นคนวงในตอนนี้ที่กำลังแบ่งปันความลับอยู่ ดังนั้นคุณและผมจึงอยู่ในพวกเดียวกัน หมายความว่าเรากำลังเปิดเผยสิ่งที่คนอื่นไม่ควรรู้
และเป็นไปตามกฎหมายที่เรียกว่าริบาจริงๆ ซึ่งเป็นกฎของการนินทา ดังนั้นคุณจึงมีนานีมาและริบา ซึ่งเป็นการนินทาเช่นกันกับคำศัพท์ที่มีความหมายว่า ผู้ใส่ร้าย ดังนั้นการพูดเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม จึงแบ่งออกเป็นสองประเภท ซึ่งเป็นการพูดนินทาและการใส่ร้าย ในกฎหมายตะวันตกถ้าผมโกหกเกี่ยวกับใครบางคน และทำให้เขาเสียชื่อเสียงก็เป็นการใส่ร้ายเขา ในศาสนาอิสลามถ้าคุณพูดความจริงเกี่ยวกับใครสักคน ซึ่งเขาไม่ชอบก็ถือว่าใส่ร้าย และเราจะพูดถึงกฎหมายเหล่านั้นอีกครั้ง
ใช่ คุณกำลังพูดถึงไรบาทและนะมีมาใช่ไหมครับ
ใช่และชารีอะห์เป็นความลับ และสำหรับมุสลิมที่จะเปิดเผยชารีอะห์เป็นการทรยศ
ใช่แน่นอนครับ มีอะไรอีกไหมครับที่คุณต้องการพูดเพิ่มในครั้งนี้ก่อนที่เราจะพูดต่อในครั้งต่อไป
มาครับแค่นี้ก็เพียงพอ และหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าทำไมไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับชารีอะห์เพราะพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึงชารีอะห์คือถ้าหากเขาเองรู้นะครับ
แน่นอนจบอย่างยอดเยี่ยมครับนั่นเป็นเหตุผลครับ คุณผู้ชมของเรา หวังว่าคุณพบว่ารายการนี้น่าตื่นเต้น และผมแน่ใจว่าคลิปนี้อย่างน้อย ในเบื้องต้นจะทำให้คุณตื่นเต้นและคุณจะสนใจจริงๆ เพื่อรับชมซีรีส์ยาวๆนี้ คือเรายังไม่รู้เลยว่าจะออกนานแค่ไหน แต่เราก็อยากอธิบายให้ช้าๆ และแบ่งปันอย่างเป็นระบบ เพราะมีข้อมูลอีกเยอะที่เราจะนำเสนอ และคุณจะพบว่าอย่างน้อยในวิดีโอเหล่านี้ เราจะมีลิงก์ให้คุณมากมาย คุณลอยใจดีจังเลย ที่คุณแบ่งปันข้อมูลกับเรา เป็นข้ออ้างอิงที่คุณผู้ชมสามารถไปดูเองได้แน่นอน ทำไมหรือ เพื่อยืนยันเพื่อร่วมมือและแสดงให้คุณเห็นว่า สิ่งที่เราแบ่งปันกับคุณที่นี่ไม่ได้มาจากความคิดของเราเอง แต่ถูกระบุไว้ในแหล่งข้อมูลอิสลาม และคุณเองมีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งข้อมูลที่เดียวกันนี้ได้ คุณลอยครับขอบคุณมากครับ เช่นเคยครับผมแทบจะรอไม่ไหวจนกว่าเราจะทำตอนที่ 2 ของซีรีส์นี้ และต่อไปจากนั้นครับ ครับผมอันฟาดีครับลาก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง CIRA International ของเราด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราเผยแพร่วิดีโอใหม่ หรือถ่ายทอดสด กรุณาพิจารณาที่จะสนับสนุนผมโดยคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อที่จะบริจาคกับการผลิตวิดีโอเหล่านี้ นอกจากนี้ยังมีทางอื่นอีกที่คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา ขอขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ